สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวจากนิยายความผูกพันของดาราและเด็กน้อยกันต่อนะครับ จะเป็นช่วงบทที่ 41 ถึง 45 ซึ่งเป็นตอนที่เรื่องราวในกองถ่ายเฉินเซียงเนี่ยเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เลย
ใช่ค่ะ เราจะมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างทั้งเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์โดยเฉพาะระหว่างเหอฮั่น เย่ฟาน แล้วก็ตูตูลูกชายของเย่ฟาน
ครับ เป้าหมายก็คือตามติดชีวิตตัวละคร ความท้าทาย ความผูกพันใหม่ๆ แล้วก็ความลับที่มันค่อยๆ คลี่คลายออกมา เริ่มที่ละครเฉินเซียงก่อนเลย เรื่องนี้คือฟอร์มยักษ์จริง ๆ นะครับ ลงทุนเยอะมาก
อืม ได้ทั้งผู้กำกับมือรางวัล นักเขียนบทมือทองมารวมกัน
แล้วบทบาทก็น่าสนใจ เหอฮั่นเป็นเสินหยวนใช่ไหมครับ ตัวละครที่ดูมีอำนาจ มีปมหลังลึก
ส่วนเย่ฟานก็รับบทเป็นเหยาวกวาง องค์หญิงจากแคว้นศัตรูที่แบบว่าโชคชะตาพลิกผันกลายเป็นเชลย แล้วก็มีความสัมพันธ์กับเสินหยวน
ๆ ครับผม
ทีนี้พอประกาศรายชื่อนักแสดงออกมาเนี่ย โอ้โห กระแสในเน็ตนี่มาเต็มเลยค่ะ มีทั้งชมนะที่แบบดาราดัง ๆ มารวมตัวกันเยอะมาก แต่ก็มีคำถามเหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องการเลือกเย่ฟานมารับบทเหย่ากวงนี่แหละค่ะ
อ๋อ เขาสงสัยกันเรื่องอะไรครับ
ก็มีบางส่วนมองว่า เอ๊ะ เขาได้บทนี้เพราะกระแสข่าวส่วนตัวหรือเปล่า หรือว่าบทนี้อาจจะไม่เด่นเท่าที่ควรนักแสดงระดับท็อปคนอื่นเลยปฏิเสธไปก่อน เย่ฟานก็เลยแบบว่าได้โอกาสนี้มา
อืม เข้าใจได้ครับ คือนอกจากความคาดหวังแล้วเนี่ย เย่ฟานก็คงกดดันน่าดู
กดดันมากค่ะ โดยเฉพาะต้องเข้าฉากกับรุ่นใหญ่อย่างจี้เฟิง ที่แบบว่าขึ้นชื่อเรื่องฝีมือมากๆ แล้วก็ค่อนข้างเป็นคนตรงๆด้วย
ครับ แต่ในความกดดันนั้นมันก็มีมุมน่ารักๆเกิดขึ้นเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะใช่ ความผูกพันระหว่างเหอฮั่นกับตูตูนี่ไงคะ
ใช่เลย ตูตูนี่คือแบบถูกใจคุณอาเหอฮั่นมากตั้งแต่ครั้งแรกเลยเนาะที่เหอฮั่นอุ้มโยนเล่นสูงๆอ่ะ
อืม สิ่งที่แม่เขาไม่เคยทำให้ไงคะ ตูตูก็เลยติดแจเลย
ถึงขั้นบอกอยากมาหาทุกวัน แถมยังใจดีแบ่งรถของเล่นคันโปรดให้อีก
ก็มีคนแอบเห็นด้วยนะ ฉากนี้
ใครครับ
เฉิงผิงผู้ช่วยของเย่ฟานไงคะเขาอยู่ในครัวมองออกมาแล้วก็อดคิดแวบหนึ่งไม่ได้ว่า เอ๊ะสองคนนี้หน้าตาคล้ายกันจัง
เหมือนพ่อลูกเลยอะไรแบบนั้น
ประมาณนั้นค่ะ แต่เธอก็รีบปัดความคิดนั้นทิ้งไปเพราะไม่เชื่อว่าเหอฮั่นกับเย่ฟานจะรู้จักกันมาก่อน
ซึ่งความสัมพันธ์ของสองคนนี้แหละที่มันยังคลุมเครืออยู่
ใช่ค่ะ เป็นปมสำคัญเลย ในบทพวกนี้มีฉากหนึ่งที่เหอฮั่นเผชิญมากกับเย่ฟานตอนกลางคืน เขาเดินเข้ามาหาเย่ฟานแล้วบอกเลยนะ ด้วยน้ำเสียงจริงจังว่าเขารู้แล้วว่าเธอมีลูก
โอ้โห โอ้แล้วเย่ฟานว่าไงครับ
เย่ฟานก็ช็อกสิคะ ตกใจสับสน แล้วเหอฮั่นก็พูดต่ออีกว่าไม่ถือสา
ไม่ถือสาหมายความว่าไงครับ
นั่นน่ะสิคะ เย่ฟานก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วเขายังพูดอีกนะ ประมาณว่าไม่ว่าเธอจะมีลูกหรือไม่มี หรือเคยมีอดีตแบบไหน เรื่องพวกนั้นไม่สำคัญสำหรับฉัน
อือหือประโยคนี้มัน
ใช่ค่ะ มันยิ่งทำให้เย่ฟานแบบว่าตื่นตระหนกไปเลยจนต้องรีบขอตัวกลับห้องไป
ทิ้งให้เหอฮั่นยืนอยู่ตรงนั้น กับคำพูดที่เหมือนจะปลอบ แต่ก็แฝงนัยยะแปลก
ถูกต้องค่ะ ดูเป็นคนซับซ้อนนะเหอฮั่นในมุมนี้ ต่างจากภาพซูเปอร์สตาร์ที่เราเห็นเห็นกัน
ๆ จริงครับ ขณะที่เรื่องส่วนตัวกำลังยุ่งเหยิงเนี่ย เรื่องงานเรื่องคนในวงการก็ยังถาโถมเข้ามาอีก
มีอะไรอีกคะ
มีเย่เซานักแสดงอีกคนหนึ่งที่เหมือนจะถ่ายละครพีเรียดอีกเรื่องอยู่เหมือนกัน
อ๋อค่ะ
เธอดูจะอิจฉาเย่ฟานอยู่ลึกๆนะครับ ที่แบบดังเร็วได้ร่วมงานกับโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้ ทั้งที่เพิ่งเข้าวงการไม่นาน
ก็เลยอดไม่ได้ที่จะให้สัมภาษณ์เหน็บแนมหน่อย
ประมาณนั้นครับ พูดทำนองว่าดังจากเรียลิตี้มันไม่ยั่งยืนหรอก นักแสดงจริง ๆ ต้องพิสูจน์ด้วยผลงานไม่ใช่กระแส
ๆ แรงกดดันรอบด้านจริง ๆ ค่ะ แล้วก็มาถึงจุดสำคัญเลยค่ะ จุดที่แบบว่าความจริงมันเปิดเผยออกมา
จากใครครับ หรือว่าเย่ฟานบอกเอง
เปล่าเลยค่ะ จากตูตูเองนี่แหละ
อ้าว เด็กน้อยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตูตูเล่าให้เหอหันฟังอย่างตื่นเต้นเลยนะว่าหมามีสุดยอดมากเลย แล้วก็ชี้ไปที่ทีวีที่มีข่าวเย่ฟานพอดี แล้วก็บอกว่าหมามีเคยออกทีวีด้วยเหมือนคุณอาเลย
แค่นั้นเลยเหรอครับ
แค่นั้นเลยค่ะ เหอหันที่นิ่งฟังอยู่ก็คือ get ทันทีว่าแม่ของตูตูก็คือเย่ฟาน เพราะในวงการก็มีเย่ฟานคนเดียวนี่เนอะ
แล้วปฏิกิริยาเหอฮั่นเป็นไงครับ ตอนรู้ความจริง
เขานิ่งไปแป๊บหนึ่งค่ะ แต่ในแววตานี่คือดูออกเลยว่ามีความยินดีฉายขึ้นมา
อ่า
ก่อนที่เขาจะถามคำถามสำคัญกับตูตู่ว่า แล้วหมัมมี่เคยพูดถึงอาบ้างไหม
คำถามนี้สำคัญมากจริง
ใช่ค่ะ แล้วตูตู่ก็คิดแป๊บหนึ่งส่ายหน้า แล้วตอบอย่างมั่นใจเลย ไม่เคยเลยสักครั้งครับ
ๆ โอ้โห ยิ่งซับซ้อนไปใหญ่เลยทีนี้
ใช่ค่ะ คำตอบนี้มันทำให้เรื่องราวทั้งหมดดูมีมิติมากขึ้นไปอีก สรุปเหตุการณ์สำคัญในช่วงบท 41-45 นี้ก็คือ การเริ่มถ่ายทำเฉินเซียง ที่เต็มไปด้วยความคาดหวังแรงกดดันต่างๆ
ครับ
ความผูกพันที่ก่อตัวขึ้นเร็วมากระหว่างเหอฮั่นกับตูตู่อันนี้อบอุ่นมาก
อืม
ความสัมพันธ์ที่ยังตึงๆคลุมเครือๆระหว่างเหอฮั่นกับเย่ฟาน
ครับผม
แรงเสียดทานจากคนในวงการที่เย่ฟานต้องเจอ แล้วก็จุดไคลแม็กซ์คือเหอฮั่นรู้ความจริงแล้วว่าเย่ฟานคือแม่ของตูตู
ครับ น่าคิดต่อจริง ๆ ว่า พอเหอฮั่นรู้ความจริงแล้วเนี่ย แถมรู้ด้วยว่าเยฟานไม่เคยพูดถึงเขาให้ลูกฟังเลย มันมีความหลังอะไรซ่อนอยู่กันแน่ระหว่างสองคนนี้ แล้วการรู้ความจริงครั้งนี้ มันจะเปลี่ยนปฏิสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งในกองถ่ายแล้วก็เรื่องส่วนตัวไปทางไหนบ้าง
นั่นน่ะสิคะ ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ